บัดนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับสุดยอดวิทยากรอาจารย์ไกรฤกษ์จันทรโดค่ะ
เอาล่ะดูภาพนี้ ในห้องนี้มีคนใหม่บ้างเยอะเลยนะครับ มีคำถามครับ คุณกลัวอะไรบ้างในชีวิต คุยสนุกสนุก กลัวอะไรบ้างครับกลัวอะไรบ้างคุณผู้ชายครับกลัวอะไรบ้างครับ กลัวอดชัดเจนมากครับ คุณผู้ชายกลัวนะ ห้ามบอกกลัวเมีย กลัวตายฮะนี่กลัวตาย คุณผู้หญิงครับกลัวอะไรครับในชีวิตนี้ กลัวเป็นโรคร้ายโอเคน้องคนสวย กลัวอะไรครับ กลัวความเจ็บป่วย กลัวอะไรครับในชีวิตนี้ เป็นโรคร้ายแล้วไม่ได้แจกสบู่หน้าใสครับง่ายมากเลย ครับ น้องกลัวอะไรครับชีวิตนี้กลัวอะไรบ้าง กลัวเป็นโรคมะเร็งกลัวอะไรครับ กลัวอะไรครับ ฮะ กลัวจนโรคมะเร็งโอเคหมดละของแจกหมดแล้ว <laughs> โอเคความจริงทุกคนมีความกลัวในใจแต่ไม่กล้าพูดดูฮะนี่ใช่ไหมฮะ กลัวตกงานไม่มีเงิน กลัวเงินไม่พอใช้ กลัวเจ็บป่วยไม่มีเงินรักษา กลัวไม่มีบ้านอยู่กลัวรถยนต์ถูกยึดใช่ไม่ใช่ อย่าปฏิเสธถ้าบอกผมไม่กลัวสักอย่างไปอยู่ในหลังถ้ำนั่นเลยนะฮะ อย่าปฏิเสธ ทีนี้ถามว่ามันมีหนทางแก้ไขล่วงหน้าหรือยัง ใช่ไหมครับผมเคยไปรีคูดคนหนึ่งไปชวนคนคนหนึ่งเป็นวิศวกรอยู่ลาดกระบังจบปริญญาโทเงินเดือน 6-7 หมื่นบาท แค่นี้สมัครเลย แค่นี้แหละครับสมัครแล้วอะไรล่ะผมมีหนทางแก้ไขเอาเงินมาก่อนเลย นะฮะสวัสดีครับ นี่ถามว่าถ้ามีหนทางแก้ไขล่วงหน้าเอาไหมถามเขาเอาไหมฮะ เอาไหมครับคนใหม่เอาไหมครับเอาไหมครับ ที่ทำอย่างไรล่ะ เนี่ยนี่คือความฝันใช่ไหมใช่อยากมีอิสรภาพทางการเงิน ความมั่งคั่งความร่ำรวยตัวนี้ผมชอบมากอิสรภาพทางการเงิน คือสมัยก่อนผมเป็นข้าราชการเนี่ยนะฮะเงินเดือน10,000 กว่าบาท เวลาผมมาเดินตามห้างผมชอบมากเสื้อยี่ห้อหนึ่งเสื้อไอ้ลาคอสรู้จักไหมฮะ โอเค สีแดงๆสีเหลืองสีฟ้าๆชอบมากเวลาเรายืนดูโอ้โห ถ้าเห็นเสื้อผ้าสวยคุณจะมองปั๊บคุณหยิบอะไรก่อนอันดับแรกครับ ป้ายราคา 2,500 เอาไว้ก่อน ใช่ไม่ใช่ มันไม่มีตังค์อ่ะเพราะเราไม่มีอะไรครับอิสรภาพทางการเงิน ตอนนี้ครับพี่น้องถ้าเบิดบางคนขึ้นตำแหน่ง president เงินรายได้เดือนเป็นล้านเนี่ยเห็นปั๊บ 2,500 เอาเลยกางเกง 3,000 เอาเลยใช่ไม่ใช่ นี่คืออิสรภาพทางการเงิน ดูภาพนี้นะฮะ นี่คือความฝัน อย่าบอกว่าผมไม่เคยมีฝันเลยครับผมไม่ฝันหรอกคนบอกว่าไม่เคยฝันใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วฮะ ใกล้ตายพูดเองนะฮะ ก็บอกไม่เคยฝันเลยผมนอนไม่เคยฝันเลยอย่าฮะฝันนี่ไงอยากมีเงินเยอะๆนะอยากมีบ้านหลังใหม่ๆหลังใหญ่ๆอยากมีรถยนต์คันใหม่ๆใช่ไม่ใช่ อยากปฏิเสธอยากมีโอกาสท่องเที่ยวฟรีๆนี่ สุขภาพดี ทำอย่างไรให้ฝันเป็นจริงคำถาม นะฮะผมมีหนังสือเล่มหนึ่งผมชอบอ่านมากเรื่องพ่อรวยสอนลูกเขาพูดถึงที่มาของรายได้คนสี่ประเภท น่าฟังนะฮะเป็นอย่างนี้ให้ดูภาพนี้ก่อน ช่องนี้ช่องตัวสีเหลืองๆตัวนี้ employee ลูกจ้างเขาบอกว่าลูกจ้างนี่นะฮะรับค่าตอบแทนเป็นเงินเดือนใช่ไหมครับ ในห้องนี้มีใครเป็นลูกจ้างมีไหมฮะยกมือขึ้นผมเคยเป็นมาก่อนนะฮะลูกจ้างนี่ครับรายได้ตามตำแหน่งที่ได้รับมอบต่อไปครับนายจ้างเป็นคนกำหนดชีวิตและก็เงินเดือนให้ใช่ไม่ใช่ ขาดอิสรภาพต้องมาเซ็นชื่อตอกบัตรทำงาน ลูกจ้างฮะ2 โมงเช้าไป4 โมงเย็นกลับ2 โมงเช้าไป4 โมงเย็นกลับโมงเช้าไป4 โมง ฝนตกฟ้าร้องน้ำท่วมไฟไหม้ไปไหมฮะลูกน้องไป2 โมงเช้าไปตอกบัตร4 โมงเย็นกลับ เปลี่ยนนายกสงครามเกิดไปไหมครับลูกน้องไป2 โมงเช้าไป4 โมงเย็นกลับนี่คือลูกจ้าง ก็แซวไป ลูกจ้างนะครับตกงานเท่ากับล้มละลาย แค่ตกงาน3 เดือนครับเรียบร้อยแล้วเพราะอะไรครับลูกจ้างในวงจรของหนี้สินผ่อนรถผ่อนบ้านใช่ไม่ใช่ บางคนเงินเดือน 12,000 12,000ส่งรถ ส่งบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์ค่ากินตกงานปั๊บล้มละลายเลย ลูกจ้างรวยไหมครับ ไม่รวยบางคนก็พัฒนาตัวเองไม่เป็นลูกจ้างครับมาเป็นนี่ดีกว่ามาเป็น ทำกิจการส่วนตัวเห็นไหมต้องเปิดร้าน เสริมสวยขายคอมพิวเตอร์ร้านซ่อมรถยนต์สารพัดร้านโชห่วยต้องขายเวลาแลกเงินจ้างตัวเองคิดเองทำเอง ขาดประสบการณ์เจ๊งแล้วก็เจอคู่แข่งมีทุนเยอะกว่าจบ ลูกจ้าง รวยไหมครับ กิจการส่วนตัวรวยไหมครับ สองฝั่งไม่ค่อยรวยหรอกโอกาสรวยยาก ฝั่งรวยอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่เลยเจ้าของธุรกิจเช่นเปิดเซเว่นอีเลฟเว่น ต้องมีทุน หาคนเก่งจ้างคนเก่งๆมาให้ เช่นพวกแฟรนไชส์ต่างๆถามว่าใครมีเงินไหม2-3 ล้านซื้อแฟรนไชส์มีไหมฮะ ไม่ค่อยมีแต่เขาบอกว่าเนี้ยการตลาดเครือข่ายแบบ MLM เป็นช่องทางที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจเพราะคุณสมัครหนึ่งรหัสคุณคือเจ้าของธุรกิจแล้ว อย่างนี้ดีไหมครับ ต้องประเมินกับ Join Coin Corporation ด้วย คำถามว่าสี่ช่องนี้ส่วนมากเราเป็นช่องไหนครับส่วนมาก ลูกจ้างใช่ไหมครับส่วนมากช่องนี้วันนี้ครับเราจะเปลี่ยนจากช่องนี้มาเป็นตัว B ชอบไม่ชอบ ถ้าชอบผมเบิร์นะครับ เอาละครับ วันนี้ครับ Join Coin Corporation สโลแกนง่ายๆ3ข้อคือทำง่ายได้เร็วมั่นคงทำง่ายง่ายไงดูนะฮะ แค่สมัครลงทุนครั้งเดียว2ยอดสะสมผลประโยชน์ตลอดกาล3แค่แนะนำบอกต่อทำได้แล้ว ครับแค่คุณแนะนำบอกต่อก็ทำได้แล้ว ง่ายไหมฮะ แค่ แนะนำบอกต่อ รู้จักคนสองคนทำได้ไหมนะครับคนใหม่ฝั่งนี้มีไหมฮะผมแจกของให้หน่อยมีไหมฮะคนใหม่ๆเลย รู้จักคนสองคนไหมครับ ทำได้ รู้จักคนสองคนไหมฮะ สมัครหรือยังครับ เอาตังค์มา ก็จบแล้วมันยากก็รู้จักสองก็เอาตังค์ก่อนนะค่าสมัครก่อนนะฮะโอเคแล้ว โอเคทำง่ายดูต่อแล้ว เอาละได้ไปเร็วคือที่นี่แปลกครับเขาจ่ายเงิน2อย่างคือข้อแรกคือจ่ายรายวันจ่ายทุกวัน ต่อรหัสหนึ่งคืออย่างต่ำ1,000แล้วก็ ไม่เกิน 15,000 บาทต่อหนึ่งรหัสอย่างเงี้ยนะฮะ2ก็คือจ่ายรายเดือนตามตำแหน่งอย่างต่ำคือ 15,000 แล้วก็ไม่เกิน 100,000 บาทต่อหนึ่งรหัส ง่ายไหมฮะจ่ายรายวันกับจ่าย รายเดือน โอเค3ครับ มั่นคงเพราะมีศูนย์ขยายงานทั่วประเทศตอนนี้ค่อนข้างเยอะครับ40กับ50ศูนย์นะมีโรงงานเมื่อเช้าไปยัง พอดีวันนี้เขาออกพรรษาใช่ไหมฮะติดโรงงานกินข้างนอกนะครับ มีโรงงานมีจอยมาร์ทที่มีสินค้ามากกว่า10,000กว่ารายการ ใช่ไหมฮะคือบอสบอกว่าอีก9 ปีเนี่ยฮะถ้าใครไม่สมัครตอนนี้นะอนาคตจะมีเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยอยู่ตามซอกตามตอกตามมุม เราไม่สมัครพี่น้องเราก็สมัครกับคนอื่น คุณสมัครปั๊บชวนเพื่อนอยู่เชียงใหม่ญาติอยู่อุดรอยู่ขอนแก่นเขาซื้อของในจอยมาร์ทปั๊บก็ PV เข้าถึงเราหมดเลยเป็นการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคขนาดใหญ่ แค่สมัครซื้อกินก็มีรายได้นี่ชอบไม่ชอบ รีบอย่าช้านะครับนี่นะสมัครปั๊บก็จบแล้วนี่สินค้าทุกอย่างข้างล่างนี่นะฮะ นะครับก็เริ่มต้นในการสมัครเป็น member ซะนะฮะค่าสมัครเท่าไหร่ครับ ได้ยงเหิง1ขวดเล็ก1ขวด เกินคุ้มทีนี้ถ้าคุณอยากทำงานให้เป็นเงินได้ทุกวันทุกเดือนนะต้องเป็น Gold เนี่ยเป็น Gold ก็คือเป็นสมาชิกปั๊บแล้วก็สะสมคะแนน ให้ครบ 3,825 คะแนน จะซื้อหยงเหิง2ขวดใหญ่1ขวดเล็กก็ได้ซื้อโกสเลนซื้อกาแฟสะสมก็ได้ นึกออกไหมฮะสะสมจนครบ 3,825 คะแนนคือเป็นโกแล้ว ก็ทำงานได้แล้วนะครับเอาละครับโครงสร้างแผนเป็นอย่างนี้ พอเราสมัครปั๊บเนี่ยถ้ารหัสเรายังเป็นสีเขียวคือยังซื้อไม่ครบเป็นโกเนี่ยก็เป็นสีเขียวไปนะฮะ พอคุณซื้อสะสมจนครบ 3,825 ก็คือเป็นสีแล้วครับสีทองทอง งานนี้คุณแค่แนะนำคนเบื้องต้น2คนก่อนนะฮะ โครงสร้างมีซ้ายขวาเอง สมมติ แนะนำเพื่อนมา1คนข้างซ้ายนะฮะหมอให้สมัครปั๊บ ถ้าสมัครซื้อของชิ้น2ชิ้นไม่ครบโกก็เป็นสีเขียวอย่างนี้แหละ พอซื้อสะสมกันครบเป็นโก 3,825 คะแนนปั๊บ เปลี่ยนสีไหมฮะ เป็นสีเหลืองสีทอง คุณจะมีผลงานเกิดขึ้นข้างซ้าย1คะแนนเลย ทีนี้การจ่ายคอมมิชชั่นบริษัทบอกว่าจ่ายทุกครั้งที่มีคู่เกิดขึ้นคือซ้าย1ขวา1ตอนนี้มี1ข้างจ่ายยังครับ บริษัทจะไม่จ่ายเพราะกติกาคือต้องมีซ้าย1ขวา1คุณก็แนะนำเพื่อนเลยข้างขวา งานนี้แค่แนะนำ บอกต่อแนะนำเพื่อน1คน ไม่ขอไข่สมัครปั๊บซื้อหยงเหิง2ขวดใหญ่2ขวดเล็กเบ็ดเสร็จเป็นเงินเท่าไหร่ครับ 6,100 บาท ก็ขอไข่เป็นโกปั๊บอย่างเงี้ยก็มีคะแนนขึ้น1เลย เป็นโกปั๊บ1คะแนนเลยโอเคนะฮะเป็นโกปั๊บ1คะแนน จ่ายทุกครั้งที่มีคู่ วันนี้มีซ้าย1ขวา1เป็นอะไรครับ1คู่บริษัทจ่าย 1,000 บาทวันถัดไปนะฮะ ทีนี้ครับ upline ที่แม่ทีมต้องบอกลูกทีมว่า 1,000 บาทบางคนนะตีกันตายกับลูกทีม ต้องบอกว่า 1,000 มันไม่ 1,000 เองนะมันหักค่าอะไรครับ ค่าโอนหักครับภาษีเหลือวันกว่าบาทนะครับต้องบอกอย่างนี้นะ ต้องบอกเริ่มต้นเหลือขนาดนี้นะครับต้องบอกกันนะมึงได้ 1,000 1,000 ตีกันตายหมดเนี่ยนะ โอเคพูดต่อครับมันเป็นโครงสร้างการบอกต่อทีนี้ถามว่ากอกับขอรู้จักคนไหมฮะ สมมติอ่ะกอไก่แนะนำมา2คนนั่งเนี่ย ซ้าย1เป็นโก1คะแนนใช่ไหมครับ นาย2 1คะแนนอย่างเงี้ยคำถามครับกอไก่มีซ้าย1ขวา1คิดว่าเขาได้ 1,000 บาทไหมครับ บริษัทจ่ายวันถัดไป 1,000 บาท เห็นไหมฮะเป็นธุรกิจเลียนแบบอ้าวขอไข่ทำมั่งแนะนำมาซ้าย1โก ขวา1โกเป็น1คู่ รับเท่าไหร่ครับ คำถามครับ1 2 3 4นี่เราแนะนำมาไหมฮะ ตอนนี้เราขายของยัง แค่แนะนำกี่คนครับ ทีนี้ครับข้างล่างต่อไปนี้นะทุกครั้งที่มีการขยายทีมงานนี้ให้นับเป็นผลงานของเราด้วย บริษัทบอกว่าจ่ายทุกครั้งที่มีผลงานเมื่อกี้ซ้าย1ขวา1จ่าย 1,000 ใช่ไหมครับตอนนี้ผลงานเกิดขึ้นซ้ายอะไรครับ ซ้าย2ขวา2จ่าย 2,000 ดูต่อครับ นาย1นะฮะแนะนำมา2คนอย่างเงี้ยได้ 1,000 ไหมฮะ ใช่ไหมครับนาย2 1,000 ไหมฮะคำถามครับ กอไก่มีซ้าย2ขวา2คิดว่าเขาได้ 2,000 ไหม เห็นไหมฮะใครทำใครได้เช่นกันครับดูนะฮะฝั่งขวามั่ง นาย3แนะนำมา2คนซ้าย1ขวา1 1,000ใช่ไหมครับดูดีนะครับอย่าพริบตานะนาย4ซ้าย1ขวา1 1,000นะครับได้ ขอขายย่ำได้ คำถามครับข้างล่างนี้เราชวนมาไหมฮะ เรารู้จักไหมครับ แต่ตอนนี้ทุกครั้งเราจะบอกว่าให้นับเป็นผลงานของเราด้วย จ่ายทุกครั้งที่มีคู่เมื่อกี้ซ้าย1ขวา1จ่ายเท่าไหร่ครับเราอ่ะ ซ้าย2ขวา2จ่ายเท่าไหร่ครับ ตอนนี้เรามีซ้ายเท่าไหร่ครับเนี่ย บริษัทจ่ายเท่าไหร่ครับ ถามว่าเราลงทุนครั้งแรก1ตัวใช้เงินเท่าไหร่ครับถ้าซื้อโยงเหิน2ขวดใหญ่2ขวดเล็ก 6,100 บาท แนะนำกี่คนครับ ตอนนี้คุณได้เงินเท่าไหร่เนี่ย 7,000 แล้วดีไหมฮะ ได้ยาตั้งกี่ขวด กินฟรีต่างหากอย่างเงี้ยสุดยอดต้องปรบให้กับจอยยังไงครับบริษัทเลย คำถามครับถามว่าเอ๊ะอย่างนี้มันต้องชวนเป็นชั้นชั้นอย่างนี้หรือเปล่าคำตอบไม่ครับ นับเป็นข้างเอาสมมติดูนะครับ สัปดาห์ต่อมาครับมีคน เป็นลักษณะนี้อาจจะลงโกเป็น1 2 3 4อย่างนี้ก็ได้ ใช่ไหมฮะไม่รู้ละข้างนี้วันนี้อาทิตย์นี้เกิดผลงานเกิดขึ้นข้างซ้าย8โก8รหัส ข้างขวาโบเบอย่างเงี้ย เราสามารถจับคู่ได้ไหมอย่างเงี้ย รอได้ไหมฮะ รอไม่ตัดทิ้ง สัปดาห์หน้าก็ชวน upline แม่ทีมไปประชุมกันหรือพามาประชุมกันได้สมมติข้างขวามีคนมาสมัครในวันถัดมานะอาจจะมา1รหัส2รหัส3 4 5รหัสแล้วแต่ประมาณนี้นะ มา5รหัสข้างซ้ายมารออยู่8ข้างขวามา5จับคู่ได้ไหมอย่างเงี้ย ได้ไหมครับกี่คู่ครับ5คู่จ่าย คือจ่ายทุกครั้งที่มีคู่อ่ะ จับยังเหลืออีกก็สะสมต่อนะจ่ายทุกครั้งที่มีคู่แต่มีกติกาหนึ่งข้อคือ1รหัสที่เราลงทุนนี่ฮะจ่ายไม่เกินวันละ15คู่วันละ 15,000พี่น้องครับตอนผมสมัครครั้งแรกคือผมไปฟังแผนผมก็นั่งฟังเงี้ย ไม่เชื่อว่ามันได้วันละ 15,000นั่งฟังแผนปั๊บกลับไปบ้านตี 2นอนไม่หลับ ไอ้ 15,000มาลอยอยู่เต็มหน้า ไม่เชื่อลุกไปเขียน 15,000 15,000 15,000 10 วันเท่าไหร่ครับ20 วัน เดือนหนึ่ง นอนไม่หลับเครียด ตอนเช้าเลยไปประชุมใหม่ที่ สำนักงานใหญ่ไปนั่งจับอีกเอาสมุดไปเล่มจดประชุมตอนบ่ายจด ไม่เชื่อตอนเย็นมาอีกรอบหนึ่งจด พรุ่งนี้มาอีก คิดมากฮะ เหมือนหลายท่านคิดมากของผมเลยฮะ ไม่เชื่อ7 วันนั่งอยู่นั่งไปนั่งฟังแผน7 วัน ก็เลยลงไป7รหัส ยังนึกเสียดายนะ ผมน่าจะคิดสักเดือนหนึ่งนะฮะ30 รหัส นี่ฮะแล้วแต่วิธีการนะครับโอเคยังไม่พอครับเมื่อกี้เราจ่ายผลงานคือลงรหัสหนึ่งคือจ่ายรายวันจ่ายทุกวัน ยังสะสมคะแนนที่คิดไปแล้วนี่ นับเป็นผลงานเพื่อจ่ายเป็นรายเดือนด้วยนับยังไงก็นับยังไงคะแนนที่เกิดขึ้นข้างซ้ายนับทุกเม็ดเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับข้างขวาที่เป็นโกนะฮะนับไปเรื่อยๆไม่รู้ล่ะใช้เวลากี่เดือนกี่ปีก็ตามข้างซ้ายครบ600ซ้ายขวานะให้ตำแหน่งเป็น manager มีเสื้อสีแดงใส่มีเงินตำแหน่งคือ 15,000 บาทต่อเดือนคือ weight จ่ายจากยอดขายนะฮะถ้าตำแหน่ง manager แล้วก็หาร รับมากน้อยแล้วแต่รายเดือน โอเคไหมฮะ weight จ่ายถ้าเงินเหลือเยอะก็จ่ายไม่เกิน 15,000โอเคนะครับสะสมต่อครับจาก600 700 800จนไม่รู้ละข้างซ้ายขวาครบข้างละหมื่น 1,800 ตัวที 1,800 คือตำแหน่ง director เงินเดือนจะมีเงินตำแหน่งคือ 50,000 สะสมต่อครับจนข้างซ้ายขวาในครบข้างละ 4,200 คือ president รายได้คือ 600,000 เห็นไหมฮะสรุปว่าคุณลงทุนครั้งแรกเท่าไหร่ครับ 6,100 บาทเป็นโก แนะนำกี่คนครับ ขายของให้ยังครับ ขายยังครับนี่น่าทำไม่ให้เงี้ย คนใหม่ยังไม่สมัครเอาเงินมาเลยฮะเตรียมสมัครเลย ก็อย่างนี้เองฮะโอเคครับดูต่อครับยังไม่พอครับ จากโครงสร้างเมื่อกี้ดูนะฮะสมมติเราสมัครปั๊บเนี่ยดูนะฮะสำคัญมาก สมัครปั๊บไปแนะนำเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อนายเอนายเอบอกฉันไม่ลงในรหัสเดียวฉันลง3ดีกว่า กำลังทรัพย์มีลง3รหัส พอลง3รหัสปั๊บเขาก็มีผลงานซ้าย1ขวา1ใช่ไหมครับบริษัทต้องจ่ายเขาไหมฮะ จ่าย 1,000 บาท ไปแนะนำนายบีเพื่อนอีกคนหนึ่ง นะนายบีบอกไม่เอาแล้วฉันฟังรหัสยังไม่ทำหรอกลง7รหัสได้ไหมก็ได้นะครับก็เป็นชื่อเขาเองหมดเลยนะฮะ พอลง7รหัสปั๊บเขาก็มีผลงานข้างซ้ายเท่าไหร่ครับคุณบีเนี่ย B1 ซ้าย3ขวา3จ่าย 3,000 ใช่ไหมฮะ แล้ว B2 ชื่อใครครับ ตัวเองก็มีซ้าย1ขวา1จ่าย 1,000 B3 ก็ตัวเอง เบ็ดเสร็จลง7รหัสวันนี้ก็วันถัดไปจ่ายเท่าไหร่ครับจ่ายคืน 5,000 บาท ดีไหม ยังไม่ชวนใครเลยทีนี้ดูเราเนี่ย เราสมัครปั๊บแนะนำมา2คนไอ้หมอนี่ลง3แล้วลง7ก็สรุปว่านี้เราตัวเรานะเรารอเรือนะไม่ใช่รอลิงนะ มีผลงานเกิดขึ้นคือซ้าย3ขวา7กี่คู่ครับอย่างเงี้ย เราได้ 3,000 โครงสร้างเดิมเมื่อกี้เนี่ยดูนะฮะเห็นไหม คำถามครับ เราลงรหัสหนึ่งชวน2คนถ้าเผื่อคุณ A ลง3รหัสเนี่ยคิดว่าชวนกี่คนครับ4คนก็ทำงานข้างล่างไง A อยู่เฉยๆคอยรับเงินก็ A2 ก็แนะนำมา1คน2คน A3 ก็1คน2คน ถ้าคุณลง7รหัสต้องชวนกี่คนครับ8คนก็เก่งมากเลยเห็นไหมก็ทำงานข้างล่างคือ B1 2 3 อยู่เฉยทำงานแค่ B4 5 6 7 ก็1 2 3 4 5 6 7 สมมุติอย่ากระพริบตา ทำงานสัก6 เดือน 7 เดือนข้างล่างนี่มีองค์กรเยอะมากๆข้างล่างนะฮะวันนี้ ข้างล่าง A2 นี่มีผลงานเกิดขึ้นดูนะฮะ1 กับ 2เนี่ย มี15โกซ้ายขวา คำถามครับวันถัดไปบริษัทจ่ายคอมมิชชั่นให้ A2 เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับไม่ใช่ เห็นไหม ถูกต้องอ้าวดู A3 มั่งข้างล่างนะมี3กับ4นี่มีผลงานเกิดขึ้นดูนะครับเยอะเลย30กับ45เยอะไหมฮะ บริษัทจับคู่ปั๊บวันถัดไปจ่ายคอมมิชชั่น A3 เท่าไหร่ครับ โอเก่งมาก สรุปคุณ A วันนี้นะครับมีผลงานข้างซ้ายเกิดขึ้นเท่าไหร่ครับเนี่ย ข้างซ้ายนับไปด้วยนะฮะนับด้วย30ขวา75เยอะไหมฮะ แต่บริษัทจ่ายคอมมิชชั่นให้ A เท่าไหร่ครับ วันเท่าไหร่ครับเนี่ย ที่นี่นะฮะ JoinAndCoin Corporation มีคนรับวันละ 45,000 ค่อนข้างเยอะเลยนะ ลุกขึ้นมาเดินชนกันวันละ 45,000 รับเยอะมากดูข้างขวา B ดูตรง B4 นะฮะดูนะฮะ B4 5 6 7 ถ้าข้างล่าง มีองค์กรทำงานเยอะๆเกิดขึ้นดูนะฮะซ้าย15ขวา15 15,000ใช่ไหมฮะ 15,000ใช่ไหมครับ ถ้า B4 5 6 7 ได้ 15,000 B1 2 3 ได้เท่าไหร่ครับ วันละแสน ผมมีทีมงานผมคนหนึ่งอดีตนะฮะเป็นผู้จัดการแบงก์อยู่ กสิกรนครปฐม เขาได้วันละแสน จังหวะข้างล่างมันนั้นองค์กรมันฟูนเต็มขึ้นมาแสนเนี่ย ลุกขึ้นกับ 7-8 พัน หมื่น 20,000 อาทิตย์หนึ่งแสนอย่างเงี้ย เดือนหนึ่งมันรอบมา 2-3 ครั้งเงี้ย จังหวะที่องค์กรมันแน่นทีนี้ดูคุณบ้างเนี่ยฮะ คุณลงรหัสเดียวข้างซ้ายนี่ต้องนับเป็นผลงานคุณไหมฮะ ข้างขวาใช่ไหมครับ ก็สรุปว่าวันนี้คุณมีผลงานเกิดขึ้นข้างซ้าย105โอ้ข้างขวา120เยอะไหมฮะ บริษัทจ่ายคอมมิชชั่นคุณเท่าไหร่ครับ คุณก็หันไปมอง A ได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่ ฉันได้ 45,000 แล้วมึงอ่ะกูได้ 15,000คุณก็หันไปมอง B ฉันชวนแกมาเนี่ยแกลงเขียนรหัสแกได้เท่าไหร่ฉันได้วันละแสนแล้วเองอ่ะกูได้ 15,000แล้ววันดีคืนดีคุณก็มีพี่น้องเป็นอบต.เป็นประธานสหกรณ์จังหวัดเนี่ยสั่งปุ๋ย1,000 ตัน แล้วคุณจะไปลงไหนครับ ลงข้างล่างเพราะองค์กรคุณมาต่อคนที่3คุณต้องต่อข้างล่าง พอต่อล่างปั๊บคุณก็ถาม B A ได้เท่าไหร่กูได้ 45,000แล้วมึงกูได้ 15,000 เท่าเก่า แล้วคุณน่าเจ็บใจไหมฮะ ทีนี้ถามว่าคุณอยากเป็นเราหรือเป็น A หรือเป็น B ครับ อยากเป็นอะไรครับ B โอ้โหเยี่ยมเอาเงินมาเลยสมัครอ่ะปมือปมือมือ ง่ายมากแค่นั้นเองครับก็คือนี่คือเพราะฉะนั้นคุณต้องมาถาม upline ว่าทำอย่างไรนะครับนี่คือการแนะนำเบื้องต้นนะครับเอาแล้วครับยังไม่พอครับ จุดเด่นของแผนนี่คือ คุณทำถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันแปลกใช่ป่ะต้องเป็นโกกันนะโตข้างเดียวได้เงิน โครงสร้างเมื่อกี้เนี่ยฮะ ที่หนึ่งโกมก็มีกี่คะแนนนะ 3,825 คะแนนใช่ไหมฮะ บริษัทยังดึงมาแผนอีก 425 คะแนน โครงสร้างเดิมที่จ่ายลึกมาถึง กี่ชั้นฮะเนี่ย30 ชั้น ชั้นละ 2% บางคนโครงสร้างนี้ครับพี่น้องเอ้ย โชคดีมากมันเป็นโกปั๊บมันสมัครปั๊บก็ชวนขอไข่คนเดียวเลยนะ ขอไข่นี่ work มาก แค่รักษายอดซื้อยงเหิงหนึ่งคนแล้วก็รับเดือน 4-5 หมื่น โตข้างเดียวได้เงินนี้ชอบไหมฮะ ต้องตีมือนะให้กับ Join Coin Corporation ด้วย ก็สรุปครับรายได้คือจากแผนรายวัน แผนรายเดือน Twin Network แล้วก็ตำแหน่งท่องเที่ยวฟรีนี่เพิ่งกลับมาจากอะไรฮะยุโรป เอาละครับวันนี้นะฮะโอกาสในมือคุณแล้ว ถ้าคุณลงมือทำให้สำเร็จ ถ้าทำนะมั่งคั่งเลยถ้าไม่ทำก็เสียโอกาส เหมือนคุณเดินไปเจอแหวนวงหนึ่ง เดินไปเจอแล้วคุณมอง แหวนปลอมหรือเปล่าวะเนี่ยเดินจากไปเลย คุณน่าจะมองไอ้แหวนปั๊บหยิบมาดูก่อน มันแหวนจริงแหวนปลอมใช่ไหมฮะถ้าแหวนจริงดีไหมฮะ ดีถ้าแหวนปลอม ความจริง นะครับ เสียโอกาส งานนี้นะครับมีคนสอนคุณด้วยคนใหม่ๆนะสอนด้วย นะครับการเริ่มต้นทำธุรกิจที่ดีนะครับข้อแรกคืออย่าเพิ่งไปชวนใคร อย่าเพิ่งชวนใครนะฮะช่วงแรกนะฮะคนใหม่ๆสมัครปั๊บอย่าเพิ่งชวนใครบางคนสมัครปั๊บโทรมาเลยตัวเองเราสมัครยงเยิงแล้วดีมากๆยาดำๆน่ะนะแล้วก็ชวนคนเป็นพวงๆนะพวงพวงซ้ายพวงขวา มันไปตั้งแต่ยาดำๆเลยนะฮะ สมัครปั๊บอย่าเพิ่งชวนใครนะครับนะแล้วก็ถามครับทุกครั้งที่คุณชวนคนใหม่คุณต้องถามเลยคุณอย่าไปคิดว่าสมัครปั๊บมัน work แน่นอนคุณอย่าคิดเองต้องถามว่าคุณผู้ชายน้องชื่ออะไรนะฮะโทษที สหพัฒน์ สหพันธ์ โอเค <laughs> สมัครปั๊บถามว่าคุณสหพันธ์คุณต้องการอะไรในการทำธุรกิจนี้ถามเลยต้องการอะไรครับ แค่นั้นแล้วจบแล้วมาจับมือเลยต้องการเงิน ถามเลยอย่าคิดว่ามันต้องการเงินนะอย่าคิดต้องถามเลยถามต่อครับ ต้องการเท่าไหร่ครับ ต่อเดือน6 หลัก เป็นแสนต่อเดือนใช่ไหมครับต้องการเมื่อไหร่ครับ4 เดือนเอาปรบมือปรบมือนี่ชัดเจนเลย อย่างนี้น่าทำด้วยไหมอย่างเงี้ย อีกคนต้องการเท่าไหร่ก็ไปเรื่อยๆนะอย่างเงี้ยปล่อยไปเลยฮะ นี่ต้องการอะไรบ้างผมก็ว่าจะนั่นนี่ปล่อยก่อนเพราะนั้นต้องทำงานกับคนที่ อย่างนี้พี่น้องครับเขียนแผนจบปั๊บอย่าเพิ่งทำงานถามว่าคุณต้องการอะไร ต้องถามนะฮะต้องถามมาก่อนนะครับนี่คือจุดบอดบางคนไม่ถามก็คิดว่ามันทำคิดทำอย่าคิดอย่าคิดนะฮะ แล้วก็ภารกิจครับคุณต้องเรียนรู้อย่างมีเป้าหมายนะก็ฝากว่าบางคนมีความฝันยิ่งใหญ่มากแต่พอ แค่คุณหิ้วแฟ้ม Join Corporation กลับไปบ้านเนี่ยนะข้างๆบ้านมันถากถางแล้ว สมัครยงเหิงเหรอ ทำไม่ได้หรอกคนทำเยอะแล้วยาก คุณกลับไปกำลังแรงๆแล้วคุณเหี่ยวเลยบางคนเนี่ยนะ เพราะคุณขาดเป้าหมายเพราะว่าคุณต้องตั้งเป้าหมายเล็กๆก่อน คุณต้องการเป็น manager คุณต้องมีซ้ายหนึ่งเอาแค่ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งก่อน ต้องการเป็น director คุณต้องหาคนซ้าย10ขวา10ต้องค่อยๆหา จะเดินทางไปเชียงใหม่จากกรุงเทพ700กิโลเมตรใช่ไหมฮะคุณต้องขับรถไปก่อนถ้าคุณขับยังมีเป้าหมายคุณชัดเจนมากขับไป เชียงใหม่700กิโลเมตร ถึงนครสวรรค์มองหลักกิโลเมตรปั๊บเชียงใหม่อีก400มีกำลังใจดีไหมขับไป ถึงกำแพงเพชรปั๊บมองหลักกิโลเมตรปั๊บเชียงใหม่300มีกำลังใจขับไปเรื่อยๆใกล้ถึงแล้ว บางคนนะครับขับไปเชียงใหม่เชียงใหม่700กิโลเมตรขับไป มองกิโลเมตรปั๊บ1,000กิโลเมตรเชียงใหม่มันขับไปไหนวะเนี่ย ขับทั้งชาติไม่ถึง ผมขอเล่าเรื่องนี้ครับผมเล่าทุกครั้งคือผมชอบ เรื่องเป้าหมายเนี่ยนะครับใครฟังแล้วก็อย่าเพิ่งขำก่อนเลยนะฮะ คุณประสิทธิ์ เป็นข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขอยู่ที่พรหมพิรามพิษณุโลกเป็นคน work มากทำงานขยันขันแข็ง อารมณ์ดีนะฮะ วันดีคืนดีประสิทธิ์เกิดอาการคลุ้มคลั่งเป็นบ้าประสิทธิ์เนี่ยนะน้ำลายยืดติ้งติ้งพี่น้องเลยจับส่งโรงพยาบาลสวนปรุงเชียงใหม่ ก็เยียวยาอยู่ประมาณสัก3 เดือน ประสิทธิ์เริ่มหน้าตาสดใสยิ้มแย้มร้องเพลงแล้วพูดรู้เรื่องนะ ลม หวนคุณหมอบอกหายแล้วประสิทธิ์เลยตั้งกรรมการเป็นหมอนะมาสอบเอาละครับคุณประสิทธิ์อยู่โรงพยาบาล มา3 เดือนแล้วรักษาเยียวยาหายดีแล้วคุณหมอจะปล่อยกลับบ้านคุณจะไปไหนอ๋อผมจะไปตลาด อ๋อไปทำไมล่ะครับไปซื้อหนังกระติกอ่ะหมองง ซื้อหนังกระติกไปทำไมหมอไม่รู้เรื่องซะแล้วผมเกลียดกระจกโรงพยาบาลมากผมจะไม่ยิงกระจกมันแตก หมอบอกยังบ้าอยู่นะประสิทธิ์จับประสิทธิ์เข้าโรงพยาบาลแหละ เยียวยากายบำบัดฉีดยาไฟฟ้าช็อต รักษาอีก1 ปีต่อมาประสิทธิ์หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสพูดรู้เรื่องร้องเพลงอีกแล้ว ลม เอาละคุณหมอบอกหายแล้ว ตั้งกรรมการชุดใหญ่มาสอบเลยเอาละครับคุณประสิทธิ์ อยู่โรงพยาบาลมา1 ปีหายเลยนะ หมอจะปล่อยกลับบ้านคุณจะไปไหนผมจะไปห้างสรรพสินค้าครับโอ้ ก็ทำไมไปซื้อเสื้อเชิ้ต เน็กไทหนึ่งเส้นโอ้เยี่ยม สูทอีกตัวหนึ่งโอ้แจ๋วแล้วก็ผมซื้อกางเกงวอร์มอ่ะหมองง ซื้อกางเกงวอร์มมาทำไมอ้าวหมอไม่รู้เรื่องซะแล้วผมจะเลาะเอากางเกงออกเอาเฉพาะยางยืดทำเป็นหนังกระติกไม่ยิงกระจกมันแตก ประสิทธิ์บ้าไหมฮะ บ้าไหมครับบ้า เป้าหมาย3 เดือนแรกประสิทธิ์ซื้ออะไรครับ ซื้อเลยฮะหนังกระติกไปยิงเลยฮะกระจกโรงพยาบาลให้มันแตกเกลียดมาก อีกเป้าหมาย1 ปีต่อมาประสิทธิ์ซื้อเลยครับ ซื้อกางเกงวอร์มเลาะเอาเกงออกเอาเฉพาะอะไรครับยางยืดทำไปเลยครับหนังกระติกไปยิงกระจกให้มันแตก ประสิทธิ์เป็นคนบ้า ยังมีเป้าหมายเลย แล้วคุณคนดีครับจะไม่มีเป้าหมายที่นะครับสวัสดีครับ